Samsung J4 Plus ครับ นี่ลืมรหัสล็อกหน้าจอ น้องเขาบอกพี่ทำให้ดูหน่อย แต่นี้ลูกค้าก็มาลืมรหัสด้วยแหละ แต่ว่าจำเมลไม่ใช่ปลดล็อกเมลนะครับผมไม่ใช่ล็อกเมลมันก็จะไปติดเมลอีก แต่นี่แนวทางแบบนี้คือแก้รหัสล็อกหน้าจอ ลืมรหัสล็อกหน้าจออย่างนี้ ก็กด 3 ปุ่มพร้อมกันเนี่ยเพราะมันปิดไม่ได้ แต่ถ้าปิดได้ก็กดแค่ 2 ปุ่มข้างบน อันนี้เรากดพร้อมกันเพื่อให้เครื่องมันดับ นี่ครับ กด 3 ปุ่มพร้อมกันเลย จนกว่าเครื่องจะดับนะครับผม พอเครื่องดับแล้วก็กดปล่อยลดเสียง แต่ว่ากดเพิ่มเสียงเปิดไว้อยู่ นี่ครับผม พอขึ้นแบบนี้ปุ๊บเราก็ปล่อยโลโก้เราก็ปล่อยมือ ครับก็จะเข้าโหมดเขาเอง แล้วก็วันนี้ wipe นี่ครับผม wipe Data อันนี้เป็นการลบรหัสล็อกหน้าจอ แต่ต้องจำเมลได้ คือลูกค้ากดผิดกดอะไรอย่างนี้ครับผม แล้วก็ กดบูตเลยนี่ ใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับ นี่ Samsung J4 Plus นานแล้วครับตัวนี้ออกมานานพอสมควร วิธี Hard Reset เรียบร้อยครับผมก็จะลบก็จะไปติดเมล จำเมลได้ก็เอาเมลมาใส่ได้เลย ขอบคุณครับ ผมนี่คือรหัสล็อกหน้าจอช่วยท่านได้ เพื่อมีประโยชน์สำหรับท่านบ้าง ขอบคุณครับ